ถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่เห็นด้วยกับจุดโทษเนี่ยอาจจะมีการอุทธรณ์ไหมครับกับใบแดงใบแดงนี้
มันหมายความว่าไงนะ
จะมีการอุทธรณ์ใบแดงไหมครับ
もうこのレッドもらったのなんか協会になんか手紙とかないのか。
まあ、それはまずレフェリーの皆さんが、えー、これが間違ってなかったのかっていうのを、えー、検証する、あのしっかり調べるべきだと思います。
ก็ก็คือไอ้เรื่องนี้ยังไม่ไม่ทราบครับแต่ว่าอยากให้ทางกรรมการนะไปเช็คกฎหมายนะครับเกี่ยวกับวันนี้ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
はい、で、そのジャッジが正しかったら僕の方が間違ってるので。
แต่ถ้าทางกรรมการคิดว่าตัดสินใจถูกถูกถูกแล้วนะครับทางโค้ชอาจเป็นฝ่ายผิดไปนะครับ
はい、僕、僕はね、まあ、あのそのこの記者会見であのみんなの前で言ってるので、まあ、それはまた改めて謝りたいなと思います。
นะถ้าสมมติว่าตรงจุดนี้โค้ชมองว่าคือกรรมการตัดสินไม่ถูกแล้วโค้ชขอโทษด้วยนะครับถ้าถ้ามันเป็นตามกฎหรือกรรมการคิดว่าที่ตัดสินใจตัดสินเกมแล้วมันถูกต้องนะครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ่าให้เขาพูดถึงอ่าสุภชัยกับสุพนัทหน่อยครับว่าหลังจากกลับไปเลสเตอร์มาครับพี่พัฒนาการเด็กสองเด็กสองคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
あと、あの、アームとラニに関して、レスター、レスター練習戻って彼たちのなんか改善のことがたくさんあるので、彼に関してはどう思いますか。
まあ、本当にいい刺激を受けて帰ってきたと思います。あの判断のスピードも良くなっていると思います、ふたりとも。
ก็ทั้งคู่นะครับกลับมาแล้วมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นที่ดีไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นการเริ่มการตัดสินใจนะครับและสปีดในการเล่นฟุตบอลนะครับทำได้ดีนะครับพัฒนาขึ้น
まあ、本当はあのブリラムにいる中で僕があの指導してそうなれれば本当はいいんですけど、だからまあ僕の力のなさも感じています。
ก็โค้ชก็ก็ก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีกับกับทางบุรีรัมย์เพราะว่ามีส่วนช่วยให้ทางโค้ชด้วยในการทำงานง่ายขึ้นและสนับสนุนทีมได้ดีขึ้นนะครับ
เพิ่มเติมมีอีกไหมครับ
ผ่านมาสามนัดแล้วยังไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้ตรงนี้หนักใจไหม
あのまださん試合になってもうさん連勝なんですけども、ゼロを抑えなかったのでさん試合、それはどう思いますか。
もうその、その通りです。だから失点を、えー、とにかく、えー、しないようなまた準備っていうのを次の試合までにしたいと思います。
ก็อย่างที่บอกครับก็หนักใจครับเราก็ต้องซ้อมหนักแล้วก็เตรียมพร้อมไม่ให้เสียประตูนะครับ
คำถามสุดท้ายนะครับ มีอีกไหมครับ เชิญครับ
บุรีรัมย์เก็บเก้าแต้มเต็มครับ แต่ว่าเกมต่อไปจะเจอกับ บี จี ซึ่งวันนี้โค้ชเทกุมาดูด้วย ตรงนี้โค้ชมองไงบ้างครับ
あと、好きの対戦相手相手ビージーですね、今さん, さん試合さん連勝に超えてもらって、次の試合、今日あの菊さんの試合見に来て、あのビージー戦に関してはどう思いますか。
あのまあ、僕もあのエーシーエルの試合も見たりしてますし、えー、あのお互いあの研究、ね、して分析して、えー、対戦するということになると思うので、えーまあ、チャンピオンカップでは負けてるのでね、あのぜひリーグ戦では勝ちたいと思います。
ก็เราก็ดูจากเกมที่ บี จี ไปเล่น เอ ซี แอล นะครับ แล้วก็วิเคราะห์เกมนะครับ แล้วพยายามนะเอ่อคือเหมือนว่าเราก็แพ้มาจากแชมเปี้ยนคัพนะครับ ในลีกเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแพ้แล้วนะครับ ก็เตรียมตัวนะพร้อมที่จะเจอ บี จี
โอเคครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบการแถลงข่าวของ
以上です。
โค้ชอิชิเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ